ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมจิมกำลังคลิปนี้อยู่นะฮะวันนี้นะครับผมจิมก็มีสิ่งดีๆนะครับผมบอกต่อเพื่อนหลายคนเลยนะสำหรับใครนะครับผมที่ชอบทานกาแฟนะและที่สำคัญคือพวกกาแฟที่ให้พวกการลดน้ำหนักหรือว่าการควบคุมอาหารนะครับผมเผาผลาญพลังงานอย่างนี้นะฮะวันนี้ฉันมีมาแนะนำนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวแล้วก็อีกหนึ่งเคล็ดลับนะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนหรือว่าต้องการที่จะกินกาแฟแล้วให้มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองนะครับผมไปดูกันว่าคืออะไรนะครับผมนี่เลยนะฮะหลายคนอาจจะรู้จักนะครับผมกับ Max Curve Coffee นะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะดีมากๆเลยเพราะว่าฉันแนะนำให้ทั้งเพื่อนแล้วก็พ่อแม่ครอบครัวของชินทานนะครับผมและที่สำคัญคือมันให้ประโยชน์มากๆเลยนะมาดูกันนะฮะข้างในเป็นซองแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะจะเป็นซองหน้าตาแบบนี้นะครับนี่นะฮะวิธีชงง่ายๆเลยนะฮะก็ชงกับน้ำร้อนกินนะฮะปกติเลยนะครับผมสำหรับคนที่ กินกาแฟตัวอื่นอยู่ถ้าอยากมาลองกินตัวนี้นะครับผมก็สามารถกินกาแฟตัวนี้นะฮะแทนแทนตัวที่คุณกินปัจจุบันได้เลยนะครับผมรับรองว่าเห็นผลดีกว่าอย่างแน่นอนแล้วก็ชัดเจนนะฮะหรือว่าใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะครับผมอยากลดน้ำหนักนะฮะก็สามารถนะครับผมกินกาแฟตัวนี้นะครับผมก่อนรับประทานอาหารนะครับผมสิบห้านาทีนะฮะจะเห็นผลได้อย่างดีเลยนะครับผมวันนี้ฉันก็ชงมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมพร้อมรับประทานนี่เลยนะฮะหอมมากๆเลยนะครับผมสำหรับกาแฟตัวนี้บอกเลยว่าส่วนผสมแล้วก็สารสกัดที่เขาคัดมานะแต่ละอย่างและตัวนี้คือดีมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะฮะสารสกัดจากตังกุยนะครับผมสารสกัดจากถั่วขาวนะครับสารสกัดจากตะบองเพชรแล้วก็สารสกัดจากองุ่นนะฮะซึ่งสารสกัดพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าระดับพรีเมียมแน่นอนนะฮะจะไปทำให้ร่างกายของเรานะครับผมเผาผลาญพลังงานได้อย่างมากขึ้นนะครับผมที่สำคัญคือเผาผลาญไขมันส่วนเกินออกไปจากร่างกายของเรานะครับผมจะไปเผาผลาญพวกไขมันส่วนเกินมันจะเป็นต้นแขนต้นขานะเหนียงหรือว่าหน้าท้องนั่นเองนะครับผมอยากมีหุ่นฟิตหุ่น firm นะครับผมต้อง Max Curve Coffee ตัวนี้เลยนะครับผมที่สำคัญนะฮะคือเขามี L-Carnitine ถึง ห้าร้อย มิลลิกรัมเลยนะครับผมดักจับไขมันกันว่าเล่นเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ไปหาซื้อแล้วนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการนะครับผมกาแฟนะฮะควบคุมน้ำหนักนะครับผมหรือว่าต้องการทานกาแฟที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับผมขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ Max Curve Coffee ครับ